ดูผู้ชายให้ดูตอนสบาย ร่ำรวย ดูผู้หญิงให้ดูตอนลำบากยากจน ผู้ชายสบายแล้ว มีครบทุกอย่าง จะมีผู้หญิงเข้าหาเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าเขาไม่สนใจคนพวกนั้นอยู่กับคุณคนเดียว แสดงว่าเขารักและซื่อสัตย์กับคุณจริงๆ อยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณไปนานๆ ส่วนมากผู้ชายที่รวยแล้ว แต่ไม่มีบ้านเล็กบ้านน้อย มีแค่ภรรยา คนเดียว ที่ยังอยู่กับเขาในตอนที่ไม่มีอะไรเลย ตอนที่เขามีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เขาย่อมตอบแทนคุณกลับคืน ดูผู้หญิงให้ดูตอนลำบากก็เข้าใจไม่ยาก นั่นหมายถึงเวลาผู้ชายที่ยังไม่รวย ยังปากกัดตีนถีบยังดิ้นรนอยู่ ถ้าผู้หญิงคนไหนยังอยู่เคียงข้าง เธอผู้นั้นก็คู่ควรให้เลือกเป็นคู่ชีวิต ผู้หญิงในเมื่อคนรักของเราลำบาก และมีชีวิตที่ตกต่ำลง ถ้าผู้หญิงคนนั้นยอมร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปด้วยกัน ไม่ทิ้งกันไปไหน หรือไม่มีคนอื่นที่ดีกว่า แสดงว่าผู้หญิงคนนั้นรักคุณจริง อยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณไปนานๆ ผู้หญิงแบบนี้หายาก ไม่เจอกันบ่อยๆนะ หนึ่งร้อยคนจะมีสักคนที่รักเราจริง มีอีกประโยคหนึ่ง ดูผู้ชายให้ดูตอนสบาย อยากดูควายต้องดูตอนไถนา ผู้ชายดูตอนสบาย ดูซิว่าจะเปย์ให้เรามากแค่ไหน ควายตอนทำงานมันแข็งแรงจริงจังไหม สู้งานหรือเปล่า แม่นบอพี่น้องเอ้ย